สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำหมกโครงไก่ใส่หัวปลีเนาะค่ะพี่น้อง หัวปลีบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็โครงไก่พี่น้องเอ้ย เป็นโครงมาเด้อค่ะ เยาเอามาสับเองค่ะ สับให้พอละเอียดค่ะ เอาไปปั่นอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง หลังจากปั่นเรียบร้อยเอามาสับใหม่ค่ะ เพื่อให้มันละเอียดกว่าเก่าเนาะค่ะ กว่าสิได้เมนูนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งตำทั้งสับทั้งสุดยอดค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บค่ะ ส่วนผสมอันนี้คือโครงไก่เนาะค่ะ หนึ่งโครงเด้อค่ะพี่น้อง สับออกมาได้ประมาณนี้ แล้วก็หัวปลี อันนี้คือพริกแกงที่เยาสิเอามาตำอีกค่ะ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดงนะคะ กระเทียม แล้วก็ตะไคร้เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ในนี้ละค่ะ ก็เป็นเครื่องแกงทั่วไปค่ะ แล้วก็มีผักอีตู่หรือใบแมงลัก แล้วก็พริกโดดค่ะ เอามายัดใส่นะคะ แล้วก็ตะไคร้เอาไว้ต้มนะคะ เป็นหมกหม้อนะคะพี่น้อง หมกไก่ใส่หัวปลีเป็นหมกหม้อปั่นเป็นก้อนนะคะ เยาสิบ่แบบห่อใบตองนะคะพี่น้อง เพราะว่าเยาเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ก็เลยจะอาศัยเป็นหมกหม้อ ข้อดีของหมกหม้อก็คือว่าเฮาสามารถชิมน้ำได้ แซ่บบ่แซ่บหรือจั่งใดสิ เฮาปรุงรสในน้ำได้ค่ะ เวลาเฮากินเฮาก็ซดน้ำมันนำค่ะพี่น้อง อันนี้ข้อดีของหมกหม้อนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นขยับขยาย หาทางอวยตำบักพริกอีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สภาพมาตำบักพริกแล้วค่ะ เฮ็ดดีๆก่อนนะคะพี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ให้จัดสถานที่จักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ เอาล่ะจ้า หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเอาพริกนะคะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือ มักเผ็ดมากเผ็ดหน่อย เฮาสามารถกะเอาเองได้ค่ะ ใส่พริกหลายกว่านี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ตำพริกให้ละเอียดเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอพริกเริ่มละเอียดค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงขมิ้นลงไป เพราะว่าบ่มีขมิ้นสดเนาะค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้อจ้า พี่น้องบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อ ถ้าบ่มีนะคะ แล้วก็ตามด้วยโครงไก่ ที่เราสับไปแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย โครงไก่สับอย่างดีอย่างสะอาดเลยล่ะค่ะพี่น้อง พวกมันพวกหยังกะเลาะออกค่ะ เอาแต่เนื้อแล้วก็กระดูกมันนะคะพี่น้อง แล้วก็โขลกกับเครื่องแกงของเรา นี่ค่ะ ตำให้มันเหนียวเลยค่ะ เมนูนี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าไปซื้อกินได้ก็ซื้อกินซะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันยากอีหลี แต่ว่าพวกเยาชอบกินเนาะค่ะ ใส่ความอดทน ใส่ความอดทนตั้งแต่สับโครงไก่มาตำต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย เซางับๆ แล้วค่ะพี่น้อง หลังจากตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการปรุง ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่เยาจะใส่แบบออริจินอล น้ำปลาร้าในขวดเลย มาจากบ้านเฮาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปต้มอยู่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจั่งใดเฮาก็สิไปปรุงน้ำมันอยู่ค่ะพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ไปก่อน แล้วก็ยั่วให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ยั่วให้โครงไก่เฮาเข้ากับน้ำปลาแดกปลาร้าเฮานะคะ เมนูนี้ขอบอกว่าเพื่อนๆ คนไทยที่บ่กินปลาร้าเด้อค่ะ ก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่ทุกคนนะคะ เอาที่เฮาชอบนะคะ ยั่วแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ หัวปลีของเราเอาไปสับแช่น้ำส้มนะคะ แล้วก็เอามาตำใส่กันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเยาสับแช่น้ำส้มแล้วเรียบร้อยค่ะ จะเอามาตำใส่กับโครงไก่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เวลาแช่น้ำส้มเนาะค่ะพี่น้อง แช่แล้วเรียบร้อยแล้ว ให้ล้างน้ำออกน้ำนึงเด้อจ้ะ มันค่อยสิบ่ส้มเนาะค่ะ อาหารเฮาบางอย่างกะมันผสมบ่เข้ากันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแกงหัวปลีใส่ไก่สิบ่ต้องล้างก็ได้ค่ะ เพราะว่าให้มันมีความส้มนิดๆ มันจะแซ่บ แต่อันนี้เยาล้างน้ำออกน้ำนึงค่ะ หลังจากนั้นยั่วนะคะ คนอีสานจะฮู้ว่ายั่วคืออีหยังค่ะ ยั่วให้หัวปลีค่ะ ยั่วหรือตำให้หัวปลีเฮานี่เข้ากับโครงไก่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากตำให้เข้ากันดีแล้วค่ะ ให้โครงไก่เฮาเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง เหนียวพอปั้นได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไป นะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ แล้วก็ตำค่ะทีนี้ ตำให้ใบแมงลักเฮาเข้ากัน ถ้ามีผักชีลาวใส่ลงไปก็ได้เด้อค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ตำจนเข้ากันดีเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง ทีนี้ถึงขั้นการต้มค่ะ เฮาก็สิปั้นเป็นก้อนนะคะ พี่น้อง ตอนปั้นเดี๋ยวขออนุญาตบ่ได้ปั้นให้เบิ่งเนาะค่ะ มันจะโดนเกินไปค่ะ ตักเป็นก้อนสิละค่ะพี่น้อง ปั้นเป็นกลมๆ ค่ะ ก็ยัดใส่บักพริก บักพริกเสียบลงสิค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ พี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเยาจะพาไปต้มค่ะ พอน้ำเดือดค่ะ เราก็ปั้นหัวปลีของเรานะคะ พี่น้อง ยัดใส่ลงไปนะคะ ด้วยบักพริกค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลย ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้อง นะคะ มักปั้นใหญ่ปั้นน้อยก็ให้เฮาเฮ็ดเอาเลยเด้อค่ะพี่น้อง กะเอาเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ ของเยาปั้นใหญ่ๆ มันค่อยเบิดเร็วค่ะ <laughs> มันค่อยเบิดเร็วค่ะ เอาละค่ะ ใส่ลงไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง โครงไก่หนึ่งโครงกับหัวปลีหนึ่งหัวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สอง สี่ หก นะคะ แปด แปดก้อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้หัวปลีกับโครงไก่เฮาสุกดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่โครงไก่เฮาเดือดนะคะพี่น้อง ค่อยๆ ช้อนฟองออกหน่อยหนึ่งค่ะ คลิปนี้สิยาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เพราะว่าก็อยากให้เห็นเบิดทุกขั้นตอนค่ะ ให้สเฮ็ดลัดๆ เอาเลย ก็สิว่าแอบใส่นู่นใส่นี่เนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ปรุงรสน้ำซุปเราค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ นี่ค่ะ ข้อดีของการหมกหม้อนี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หมกโครงไก่หมกหม้อ น้ำซุปเราสามารถปรุงรสได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปลาร้านี่บ่จำเป็นต้องใส่ทุกคนเด้อค่ะ เอาที่เฮาชอบ คนมักก็ใส่ คนบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ค่ะ เมนูอาหารอีสานก็บ่แม่นว่าทุกเมนูต้องใส่ปลาแดกปลาร้าเฮานะคะพี่น้อง แล้วแต่เราชอบค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ ต้มไฟอ่อนๆ กลางๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าโครงไก่เฮาสิสุกดีค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ คอยสอนฟองไปนำค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเยาต้มไปแล้วเรียบร้อยจนสุกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด หมกโครงไก่ใส่หัวปลีเป็นหมกหม้อค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง หมกหม้อค่ะ หมกหม้อโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ ค่ะ หลังจากเยาปรุงแล้วนะคะพี่น้อง ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนโครงไก่สุก ก็เลยมาให้เบิ่งตอนนี้เลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ รสชาติค่ะ น้ำซุปเฮาจะมีความนัวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหนูเยาใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ จะเฮ็ดให้น้ำนี่ค่ะพี่น้อง มันจะมีความแซ่บความนัว มันจะแตกต่างกับการหมกใบตองนะคะ หมกใบตองนี่น้ำมันจะออกเบิด เฮาต้องปรุงรสนี่ให้ได้แท้ๆ เลยค่ะ แต่ว่าข้อดีของหมกหม้อหัวปลีเนาะค่ะพี่น้อง ใส่โครงไก่เนี่ย เราปรุงโครงไก่บ่ต้องเค็มหลายค่ะ เพราะว่าน้ำซุปเฮาสามารถปรุงได้อีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูนี้นะคะพี่น้อง เป็นเมนูที่ครอบครัวเยาค่ะ สมัยลำบาก สมัยบ่มีแนวสิกินค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เยาเรียนอยู่บ้าน แม่ชอบเฮ็ดให้กินค่ะ ก็เลยจำมาค่ะ จำมาตลอดจนมาเฮ็ดเท่าซุมื้อนี้นะคะพี่น้อง มาเฮ็ดให้ป้าให้น้องเขากิน เขาก็ติดใจค่ะ ก็เลยสืบทอดต่อมาเรื่อยๆ นะคะ ส่วนรสชาติค่ะพี่น้อง ให้ปรุงเอาตามใจปากเจ้าของ มักเข้มข้น มักจัด มักเผ็ดกว่านี้ก็เฮ็ดได้ค่ะ แต่ว่าเมนูนี้ถ้าผู้ใดไปพ้อป้าขายอยู่ไส ไปพ้อเพิ่นแม่ค้าแม่ขายขายอยู่ไสเด้อค่ะพี่น้อง ก็ ซื้อกินซะค่ะพี่น้อง มันยากแฮง ทั้งสับ ทั้งปั่น ทั้งตำนะคะพี่น้อง กว่าสิได้ออกมาเป็นเมนูนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้กินได้อยากเนาะค่ะ มันยุ่งยาก เพราะว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียวค่ะ ตำก็ตำผู้เดียว สับผู้เดียว แล้วก็เฮ็ดผู้เดียวเลยค่ะพี่น้อง มันก็จะค่อนข้างสิใช้เวลาโดนแน่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยปวดแอวพี่น้อง ยืนสับโครงไก่นี่ค่ะ ปวดแอวหลายค่ะเนาะค่ะ ถ้ามีแบบว่าเขาซื้อสำเร็จรูปมาแล้วนะคะพี่น้อง ก็ให้แบบที่เขาปั่นแล้วนะคะพี่น้อง ยาวบ่ฮู้ว่าในห้างร้านมีบ่โครงไก่ปั่นละเอียดนะคะ ก็เอาแบบนั้นมาก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เฮาเฮ็ดเองมันก็เลยจะค่อนข้างลำบากแน่ แต่ว่าวิธีการทำบ่ยากปานใดดอกค่ะ ปรุงรสให้รสถูกปากแล้วก็ปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนยัดใส่โดดพริกโดดลงไปค่ะ มักเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เอามาต้มใส่น้ำที่เฮาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะออกมาเป็นหน้าตาจังซี่ค่ะ นี่ยาวใส่ผงขมิ้นเนาะค่ะ แต่อาจจะบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง มันก็เลยสีบ่เหลือง ที่จริงยาวอยากให้มันเหลืองเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามาเว้านัวหัวม่วนมากินข้าวร่วมพาเนาะค่ะ คลิปนี้ค่อนข้างสิยาวแน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากให้เห็นเบิดซุอย่างในการทำเมนูนี่เป็น ที่เฮ็ดกับข้าวมาเมนูนี่เป็นเมนูที่เฮ็ดยากที่สุด และเป็นเมนูที่ยาวบ่ค่อยอยากเฮ็ด เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ หมกโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะ